สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของ Channel Akky and Kureha นะคะ จริงๆก็ไม่ใช่คลิปแรกเนอะ เพราะว่าเป็น Channel ที่ทำไว้นานแล้วนะคะ ไปดูได้คือสร้างมาเกิน สอง ปีแล้ว เพื่อที่จะเอาไว้ลงคลิปเด็กๆที่บ้านนะคะ ให้ญาติๆที่ไทยเข้ามาดูง่ายๆ จะได้แบบ หากันสะดวกๆนะคะ ก็ แต่จริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็คิดเอาไว้แต่แรกแล้วเหมือนกันนะคะว่า สักวันเนี่ยถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเด็กๆนี่แหละ โดยว่าจะเน้นเรื่องออทิสติกนะคะ คือกะว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ว่างสักทีไง ก็ไม่ได้มาทำสักทีนะคะ ก็ทิ้งไว้อยู่แค่นี้แหละ ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ เปิด Channel ไว้แล้วไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็เพราะว่า ลูกยังเล็กอยู่อะเนอะ คือเราเองก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะ เลี้ยงมาเป็นยังไงเนอะ มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย คือเลี้ยงเด็กมันก็ไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเอาให้รอดก่อนที่จะไปสอนคนอื่นใช่ไหม ไม่ใช่แบบ เลี้ยงโตมาแล้วกลายเป็นเด็กขี้รังแกคนอื่นอะไรเงี้ย คนที่มาดู Channel ก็คงคิดว่า อ้าว อีนี่แกนี่กล้ามาสอนฉันด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อมันมีดราม่าขึ้นมา อ่ะ จริงๆก็ ไม่ได้จะมาทำเป็น Channel สอนการเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้นะคะ แค่จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆ ในมุมมองของคุณแม่ที่มีลูกออทิสติกนะคะ สองแบบ ซึ่งสองแบบนี้มันก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ จะเป็นการเล่าในแง่มุมของตัวเองเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ในด้านวิชาการหรือว่าในแง่มุมของคุณหมอพัฒนาการหรือทางจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างนี้ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่า เราเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มานะ หรือว่ามีเพื่อนๆพ่อแม่ชาวออทิสติกที่ เราเคยคุยกับเขามาแล้ว แล้ว เจอเคสนั้นเคสนี้มานะคะ ก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มาฟังกันบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่จำเป็นอีกว่า คนจะต้องมีลูกเป็นออทิสติกถึงจะอินอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะเป็นคนที่มีลูกปกติหรือว่าเป็นคนโสดหรือเป็นใครก็ได้นะคะ มาฟังเล่นๆก็ได้ หรือใครชอบแบบเสียงโทน เหมือนดีเจรายการศาสนานิ่งๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาฟังคลายเครียด ฟังแล้วจะได้หลับไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็อาจจะไม่ได้พูดแต่เรื่อง ออทิสติกด้วยเนอะ คือนึกอะไรได้อยากจะเล่าก็มาเล่านะคะ อ่ะจริงๆคืออยากเล่าก็ก็จะมา ถ้าไม่มีอะไรจะเล่าก็ไม่มานะคะ มันจะเป็น channel แบบนั้นเนอะ ไม่ได้มาเพื่อแบบ จะมาทำยอด ทำ list เยอะๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่รับประกันด้วยนะคะว่าจะเป็น channel ที่อยู่ไปนานๆ คือ มีอย่างอื่นต้องทำด้วย ถ้าว่างก็มา ถ้าไม่ว่างก็ไม่มาไง มีอะไรทำก็ต้องไปทำ เข้าใจไหม แล้วถ้ามันหมดเรื่องจะเล่าแล้ว มันก็อาจจะ หายไป แต่ก็คงไม่ถึงกับระเบิดตัวเองทิ้งไปอะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากจะไปปากเสีย พูดอะไรที่มันแบบไปก่อดราม่าเข้า แล้ว channel เราก็ลุกเป็นไฟแบบ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนั้นก็ อาจจะต้องปิด channel หายไปจากโซเชียลทุกช่องทางนะคะ ก็ไม่ต้องตามหานะคะ ไม่ต้องตามหา อ่ะทีนี้เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ หรือว่าหลงเข้ามา โดยบังเอิญ นะคะ เอ่อ channel นี้แหม ก็ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็น channel เลยนะคะ เอาเป็นว่าใครหลงเข้ามาดูคลิปแล้วงงๆนะคะว่า เอ่อ ตกลงเธอเป็นใครนะคะ แล้วมันเป็น channel อะไร ก็จะขอแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะ คือ เอ่อ โบเป็นนักเขียนนะคะ ปกติเนี่ยเขียนนิยายอยู่กับบ้าน แต่เขียน นิยายอะไรก็ <laughs> ไม่สำคัญนะคะ ยังไม่ต้องไปสนใจ ตอนนี้ยังไม่ต้องไปสนใจ <laughs> เอาเป็นว่าอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ อ่า มาเรียนที่เกียวโต แล้วก็ แต่งงาน กับ คนแถวนั้นนะคะ ก็อาศัยอยู่ที่โอซาก้าประมาณหนึ่ง จนตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่จังหวัดชิมาเนะแล้วนะคะ อ่า รวมๆปีนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ส่วน channel นี้นะคะ ตัวเอกของ channel ก็จะมีสองคน เอ๊ะ หรือว่าสาม มีลูกคนโตสุดอีกคนนะคะ อ่ะ ก็คือสามีนะคะ สามี เอาไว้เดี๋ยวค่อยแนะนำเขาทีหลังเนอะ ส่วนอ่ะลูกจริงๆเนี่ยมีแค่สองคนนะคะ คนโตชื่อ อาคินะคะ หรือบางทีก็จะเรียกว่าอากี้นะคะ ปีนี้อายุ สิบห้า แล้วนะคะ อากี้เนี่ยก็เป็นออทิสติกสเปกตรัมประเภท ของแท้นะคะ <laughs> ของแท้คือออทิสติกสเปกตรัมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปพูดรายละเอียดกันทีหลังว่าคืออะไรนะคะ เป็น ปัญหาเกี่ยวกับพัฒนาการเนี่ยนะคะ แต่วันนี้เอาคร่าวๆก่อนว่า ออทิสติกสเปกตรัมเนี่ยเป็นปัญหาทางด้านพัฒนาการที่บกพร่อง แล้วก็ทำให้ดำเนินชีวิตยากนะคะ ตรงนี้ก็ คนทั่วไปก็จะเรียกกันว่าออทิสติกออทิสติกนี่แหละนะคะ ก็เรียกสั้นๆเนอะ ทีนี้ รู้ตัวครั้งแรกเนี่ยว่ามีปัญหาพัฒนาการตอนประมาณหนึ่งขวบครึ่ง หนึ่งขวบครึ่งก็ถือว่ารู้เร็วมากนะคะ เพราะทำไมถึงรู้เร็วเนี่ยก็คือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการตรวจพัฒนาการเด็กทารกกันเป็นช่วงๆนะคะ อย่างครบสี่เดือนเนี่ยก็ไปตรวจดูว่า เอ่อ คอตั้งหรือยังนะคะ น้ำหนักส่วนสูงของเด็กนี่อยู่ในเกณฑ์ไหม คุณแม่เรามีอะไรกลุ้มใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการตรวจพัฒนาการเด็กแล้วก็ดู ดูอาการคุณแม่ไปด้วยนะคะ <laughs> ว่าแบบรอแรใกล้ตายหรือยัง เพราะยังไงมันก็มีใช่ไหมคะว่าคุณแม่ที่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะดู ดูคุณแม่ไปด้วยว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้าง เลี้ยงลูกใต้ตาดำเป็นหมีแพนด้าหรือยัง พร้อม เอ่อ ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็ไปตรวจกันเป็นรอบๆตอนนั้น ทีนี้อาคิเนี่ยเขาก็มีปัญหามาตั้งแต่ตรวจพัฒนาการขวบครึ่งนะคะ คือตก ตกตั้งแต่ขวบครึ่งนี่แหละ ตรวจพัฒนาการก็ตกมาตลอดนะคะ คืออย่างขวบครึ่งเนี่ยปกติเด็ก อ่า จะต้องพูดคำอะไรบางคำได้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีการชี้นิ้วเรียกให้ผู้ปกครองดูนั่นดูนี่นะคะ เพราะว่าเด็กในวัยนี้เขาก็อาจจะ เอ่อ เห็นอะไรเนี่ยเขาก็จะอยากแชร์กับพ่อแม่กับ เอ่อ คนที่อยู่ใกล้ๆเขาอะนะคะ อยากจะแชร์ร่วมกัน เวลาจะให้ดูหรือว่าจะเอาอะไรเขาก็จะชี้นิ้วบอกนะคะ พยายามพูดอืออาอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าเด็กออทิสติกเนี่ยก็จะมีพัฒนาการบางอย่างที่แบบว่ามันไม่เหมือนกับเด็กปกติที่พอจะสังเกตได้ก็อย่างเช่นเขาจะไม่ค่อยสบตานะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบให้กอด ไม่ค่อยชอบให้สัมผัสนะคะ หรือว่าเวลาจะเอาอะไรเนี่ยเขาก็จะชอบจูงมือเราไปนะคะ คือจูงมือเราไปตรงนั้น แล้วก็เอามือเราไปแตะแบบไม่หยิบเองจะให้เราหยิบให้นะคะคะ เหมือนเห็นมือเราเป็นเครนนะคะ ที่ อ่า เป็นเครื่องมือที่จะช่วยหยิบของให้หน่อยนะคะ หรือว่าเวลาเขาเล่นของเล่นอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่เล่นตามวัตถุประสงค์ของของที่ที่เด็กปกติเขาจะเล่นกันนะคะ อย่างเช่นปกติ เอ่อ ได้รถมานะคะ เด็กก็มักจะเอามาไถกับพื้นเล่นนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเคยเห็นรถเขาก็รู้ไงว่ามันก็จะต้องเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม เอ่อ รถมันคือต้องคว่ำเอาล้อวาง แล้วก็ไถไถไถไปอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเอามาพลิกแล้วก็ หมุนล้อดูไปนานๆ คือดูแบบ เอ่อ อยู่นิ่งๆอย่างนั้นเลยนะคะ ไปนานๆ ซึ่งตรงนี้มันเป็นความชอบอย่างหนึ่งของเด็กกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ที่เขาจะชอบดูอะไรที่แบบว่า มันหมุนๆ หรือว่ามันส่องแสงเป็นประกายวิบวับวิบวับนะคะ อย่างเช่นอาจจะ ดูพัดลมหมุนแบบได้นานๆ ดูอะไรสักอย่างหมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบ เอ่อ ไม่มีจุดประสงค์อะ ไม่ได้ ไม่ได้สงสัยหรืออะไรหรอก ก็ชอบเฉยๆ ชอบที่เห็นมันหมุนอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นประกายแวววาวอะไรเงี้ยนะคะ หรือเขาก็จะชอบเอาของมาเรียงกันอะไรอย่างเงี้ย ทางกายภาพก็อาจจะมีแบบชอบ หมุนตัวนะคะ ชอบเดินเขย่งปลายเท้า ซึ่งมันก็ มันก็มีหลายอย่างที่มาจากพวกประสาทสัมผัสของเขาที่มันอาจจะ ไวกว่าหรือว่ามันอาจจะบกพร่องไปนะคะ อย่างการเดินเขย่งปลายเท้านี่สำหรับบางคนก็คือว่าเขาไม่ชอบ ไม่ชอบให้เท้าสัมผัสพื้น เอ่อ เต็มๆหรืออะไรอย่างนี้ มันก็เลยจะดูเหมือนกับ กระหย่องกระแหย่งอะไรไปอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ จะต้องเป็นกันทุกคนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเด็กออทิสติกจะมีทุกอาการมีหมดเลยอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีอาการร่วมกันหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าใครที่มีกิริยา อาการพวกนี้แปลว่า ลูกคุณเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นออทิสติกแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะต้องดูพัฒนาการอย่างอื่นอีกหลายอย่างประกอบกันด้วยนะคะ เดี๋ยว รายละเอียดเรื่องออทิสติกเอาไว้ไปพูดคราวหน้าเนอะ แต่ว่าเราก็จะไม่มีการมาฟันธงใครนะคะ ว่าแบบเอ้ยมีอาการแบบนี้จะเป็นออทิสติกแน่นอน เพราะว่าคนที่จะ เอ่อ ดู พฤติกรรมนะคะ หรือว่าดูพัฒนาการเด็กแล้ว วินิจฉัยได้เนี่ยก็คือคุณหมอนะคะ ชอบมีคนมาถามบ่อยนะคะ ว่าแบบเอ้ยลูกมีอาการอย่างนี้นี่เขาเป็นออทิสติกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอ่ออาจจะให้คำแนะนำได้บ้างว่า เอ่อให้ไป หาคุณหมออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ถ้าถ้าสงสัยหรือว่าไม่มั่นใจอะไรกลุ้มใจอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไปพบคุณหมอก็จะดีกว่า เพราะว่า คุณหมอก็จะให้คำแนะนำทางการแพทย์และวิชาการได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อนะคะ เอาเป็นว่าพอตกพัฒนาการครบครึ่งแล้ว ทางศูนย์สุขภาพของอำเภอเนี่ยก็จะมีคอร์สแม่และเด็กให้เราไปเข้าร่วมนะคะ ก็จะได้เจอกับ คุณแม่ที่มี ลูกๆที่ตกพัฒนาการมาเหมือนกันเนี่ย มาเข้าคลาสแล้วก็เล่นด้วยกันนะคะ ปกติคลาสแบบนี้มันจะมีประมาณอาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ แล้วก็มีอยู่ทั่วไปนะคะ ทุกมุมเมืองทุกอำเภอของญี่ปุ่นนะคะ คือเขาจะมีจัดแบบนี้แหละ อันนี้คือ เด็กทุกคนเนี่ยยังอยู่ในวัยก่อนอนุบาลนะคะ คือยังไม่ได้ไปโรงเรียนกันเลย ก็จับมา ร้องเพลงเล่นนู่นเล่นนี่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามที่จะวางระบบเพื่อที่จะได้ คัดเจอเด็กพิเศษ ให้เร็วที่สุดนะคะ คือต้องการที่จะเจอเด็กพิเศษให้เร็วมาก เพราะว่า เด็กพิเศษเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ถ้าเราช่วย support หรือว่าช่วยปรับพฤติกรรมให้ตั้งแต่ตอนที่เขายังแบบเล็กๆนะคะ มันจะมันจะช่วยเขาได้เยอะมาก แล้วมันจะดีขึ้นได้ง่ายมากนะคะ ดีกว่าไปไปปรับเอาตอนโตแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้อะไรมันยากขึ้นนะคะ ทีนี้เอ่อเพราะว่าเขาเขาพยายามคัด พยายามที่จะหาเด็กพิเศษให้เจอโดยเร็วที่สุดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ เรามึนงงไปนิดนึงนะคะ เพราะเราเป็นพ่อแม่ เป็นพ่อแม่เด็กอะเนอะที่แบบ เอ้ย อะไรวะ ลูกเราเพิ่งขวบครึ่งเองนะ จะแค่ทำนี่ทำนั่นไม่ได้เองนะ จะแบบเออเอามาบอกว่ามีปัญหาพัฒนาการแล้วหรออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตัดสินกันเร็วไปไหมนะคะ พ่อแม่บางคนก็คงจะโมโหไม่พอใจอะไรอย่างงี้ ก็คงมีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็ ก็นับถือเจ้าหน้าที่ของศูนย์สุขภาพนะคะ ที่เขาก็คง เป็นงานเขาด้วยแหละ แต่ก็ต้องมีใจแบบพยายามที่จะทำเพื่อเด็กจริงๆนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะเฟ้นหาเด็ก ให้เจอโดยเร็วนะคะ จะใช่หรือไม่ใช่ คือถ้าไม่ใช่มันก็ไม่มีปัญหาไง แต่ถ้าใช่นะคะ ก็จะได้แบบหาทาง support โดยไวนะคะ ซึ่งถ้าถ้ายิ่งเข้าระบบ support ของเขาได้ดีเท่าไหร่เนี่ย เด็กจะยิ่งมีการพัฒนาการหรือพฤติกรรมที่แบบว่าถูกปรับให้สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ เร็วขึ้นดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ มันก็อาจจะมีผู้ปกครองไม่พอใจหรือว่าตำหนิบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เขาสแกนเด็กพิเศษออกมาได้เร็วจริงๆนะคะ เหมือนที่สแกนเจอลูกเราอะ <laughs> คือเราก็ดูไม่ออกนะ เรายังแบบเออ งงๆอยู่เลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ก็ยอมรับนะคะว่าตอนแรกก็มีอารมณ์นะ คือก็ไม่พอใจเช่นกันนะคะ ใครที่เคยตาม โบเขียนบล็อกที่ เอ็กซ์ ที นะคะ สมัยนั้นก็อาจจะเจอโบเขียนถึงเรื่องนี้บ้าง อันนั้นคือจะเป็น real time <laughs> ก็จะมีแบบสงสัยอะไรวะ ทำไมแบบเออเหมือนทำอะไรก็ดูเป็นปัญหาไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เราก็ เราก็ไม่เคยมีลูกอะเราก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรที่มันปกติไม่ปกติอะเนอะแต่ว่าเราจะเชื่อเขาหมด มันก็จะโอเคหรือเปล่า มันจะดีไหม แต่ถ้าเราไม่เชื่อ แล้วถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเราจะทำยังไงนะคะ คือมันก็มันก็ไม่ถึงกับว่า รับไม่ได้หรอกคือเป็นก็เป็นนะแต่ว่ามันก็น่าอยากจะให้มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายคือแบบเราก็ไม่รู้นะคือมันจะมีปัญหาหรือไม่มีแต่ว่าถ้าเผื่อมันมีขึ้นมาเราก็ไม่อยากที่จะแบบเออให้มันสายเกินไปนะคะแล้วก็เราก็ทำตามที่เขาว่านะก็ support ในส่วนที่เราทำได้ไปก่อนซึ่งซึ่งมาคิดเอาตอนนี้แล้วก็คือทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยมันก็ช่วยได้มากแล้วมันก็น่าจะเป็นผลที่ทำให้ทุกวันนี้นะคะอาคีเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นนะคะก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากทั้งในเรื่องของอารมณ์กับเรื่องการจัดการตัวเองนะคะตรงนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าทีหลังนะคะอาจจะต่อนะคะก็คือเราก็อยู่ในคลาสแม่ลูกนั่นแหละจนถึงวัยที่จะเข้าอนุบาลแล้วทีนี้ทางศูนย์ก็พูดบอกว่าเราไม่น่าจะเข้าโรงเรียนอนุบาลปกติได้นะคะก็มีพาไปดูโรงเรียนอนุบาลเฉพาะของเด็กพิเศษอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีโรงเรียนเด็กพิเศษกระจายอยู่ตามหลายพื้นที่นะคะซึ่งมันก็อาจจะไม่เพียงพอหรอกเพราะว่ามันก็อาจจะไกลบ้านสำหรับบางคนใช่ไหมคะแต่ก็แต่เขาก็มีอะนะคืออย่างน้อยก็มีทุกจังหวัดแล้วก็มีแบบเอ่อตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงประถมมต้นมปลายมีถึงมปลายเลยนะคะอาจจะอยู่ในสถานที่เดียวกันหรือว่าคนละที่ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่ามันไกลบ้านเนี่ยบางทีเขาก็มีเป็นหอให้อยู่ด้วยหรือว่ามีเป็นสวัสดิการรับส่งนะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่ตำบลอำเภอจังหวัดนั้นนะคะว่าเขาจะจัดการยังไงแต่คือเขาก็จะมีทางเลือกให้นะคะทีนี้เราก็เราก็คิดอยู่หลายตลบเลยว่าลูกเราจะไปเรียนโรงเรียนเด็กพิเศษโดยเฉพาะตั้งแต่อนุบาลเลยดีไหมหรือว่าเอ่อลองหาทางเรียนโรงเรียนอื่นที่มันใกล้บ้านกว่าดูก่อนเพราะว่าโรงเรียนเด็กพิเศษเนี่ยมันไกลบ้านมากเลยนะคะรับส่งก็ลำบากแล้วก็ลูกเราก็แบบยังเล็กด้วยคือยังไม่สามารถที่จะแบบให้ไปคนเดียวได้นะคะต่อให้เป็นพวกสวัสดิการรถแท็กซี่รถบัสหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็ยังเป็นห่วงนะพอดีว่าโรงเรียนใกล้บ้านเรานะคะก็จะมีโรงเรียนคริสต์เป็นโรงเรียนแคทอลิกแล้วครูใหญ่เขาเป็นบาทหลวงนะคะเป็นชาวสเปนด้วยเอ่อเขาก็พาลูกเราไปเล่นนะคะทดสอบนู่นนี่แล้วแกก็แกก็โอเคบอกว่าเอ้ยเรียนที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนไกลนะคะแล้วแกก็จะหาครูมาประกบให้นะคะซึ่งระบบการศึกษาของญี่ปุ่นมันก็สามารถที่จะขอครูครูประกบได้นะคะเป็นครูพิเศษมาอาจจะไม่ได้เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ ครูประกบในโรงเรียน ทั่วไปปกติของญี่ปุ่นนะคะ คือถ้าเด็กต้องการการ support เนี่ยก็จะขอครูมาประกบเฉยๆ แต่ถ้าเราต้องการครูที่แบบว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กพิเศษอะไรเงี้ย คือเราต้องไปเรียนที่โรงเรียนของเด็กพิเศษโดยเฉพาะนะคะ เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงค่ะ แต่ว่าเรื่องการ เรียนการศึกษานะคะของเด็กพิเศษในระบบตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมของที่นี่เอาไว้เดี๋ยวค่อย ค่อยเล่าในคลิปอื่นเนอะ ก็เอาเป็นว่าอาคิก็เรียนอยู่ในระบบของเด็กพิเศษมาตลอดนะคะ แล้วก็ มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะคะ จน เราก็ ย้ายบ้านนะคะจากโอซาก้ามาชิมาเนะย้ายมาตอนอาคิอยู่ป สาม กำลังจะขึ้นป สี่นะคะ แล้ว ย้ายบ้านมาเนี่ยเขาก็ส่งเรื่องกันต่อดีมากนะคะ คือเขาจะมีการจัดทำไฟล์ของเด็กพิเศษ ที่ เป็นรายละเอียดโปรไฟล์กับเรื่องพัฒนาการการต้องการความ support ของเด็กคนนี้นะคะ แต่ละคนแต่ละคนเขาก็จะมีไฟล์ของเขา แล้วเขาก็จะส่งต่อให้กับอีกโรงเรียนนะคะ เวลาที่เราย้ายโรงเรียนหรือว่าเราขึ้นชั้นใหม่ มันก็จะเป็นไฟล์เดียวกันไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็ส่งต่อเรื่องกันมาดีมาก แล้วเราก็มาเข้ามาอยู่ในระบบของจังหวัดชิมาเนะต่อ มันก็ต่อเนื่องกันดีนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ ฮีก็อายุ สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ได้เรียนม.ปลายอยู่ที่โรงเรียนเด็กพิเศษนะคะ ม.ปลายเป็น โรงเรียนเด็กพิเศษโดยเฉพาะ ของจังหวัดชิมาเนะนะคะ มันก็มีหลายที่นะคะ มีหลายที่เลย แต่ว่าที่เราเรียนนี่คือ อยู่ที่อิซุโมะนะคะ จบไปแล้วคนหนึ่ง จบไปแล้วประวัติของคนหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่อีกคนนะคะ ยังมีลูกสาวอีกคน มีลูกสองคนนะคะ คน คนเล็กเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับวินิจฉัยว่าเป็น Asperger เมื่อปีที่แล้วนี้เองนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ในคลาสเด็กพิเศษของโรงเรียนรัฐบาลปกติทั่วไปเนี่ยแหละนะคะ ของอำเภอ คือโรงเรียนปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะมี จัดคลาสสำหรับเด็กพิเศษ ให้ได้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ เรียนบางวิชาในคลาสพิเศษ บางวิชาเรียนรวมกับคนอื่นในคลาสปกติอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อ่ะเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังเนอะ เอาเป็นว่า ลูกสาวเนี่ยเป็น Asperger ที่ Asperger เนี่ยมันเหมือนเป็น เป็น subset ของ Autistic Spectrum อะเนอะ คือกลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยมันจะกว้างมาก มันจะมีอาการนู่นนี่นู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมด ขนาดที่พูดได้ว่าออทิสติกนะคะ ร้อยคนก็ร้อยแบบนะ ไม่มีใครเหมือนกัน สมมติถ้าเป็นวงกลมใหญ่ๆเนี่ย Asperger เนี่ยมันก็จะอยู่ในอยู่ในวงกลมเนี้ยคือมันอยู่ในกลุ่มอาการออทิสติกนั่นแหละ มันจะมีความ แตกต่าง อยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ค่อยพูด คลิปหลัง แต่เอาเป็นว่า สมัยก่อนเขายังมีการเรียกแยกกันนะคะ ว่าเป็นออทิสติก คนนี้เป็นแอสเพอร์เกอร์อะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาไม่แยกกันแล้วนะคะ เขาก็จะเรียกรวมเป็นออทิสติกสเปกตรัมไปเลย แต่ว่า คุณหมอที่ตรวจ Kureha เนี่ยเขาก็ยังวินิจฉัยแยกออกมาให้นะคะ เพราะว่าจะได้หาวิธี support ที่มันเหมาะสม ได้มากขึ้นนะคะ สำหรับ Kureha นี่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น มาก คือไม่มีปัญหาในเรื่องของ ไอ คิว ด้วยนะคะ ตอนเล็กๆก็คือดูแทบไม่ออก ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ แต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องเรื่องประสาทสัมผัสกับเรื่อง การใช้คำการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง ครูกับคุณหมอก็จะจัดเอาไว้ว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มเด็กใน สีเทาๆมาตลอดนะคะ แบบมันไม่ชัดเจนอะนะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ ทำให้การใช้ชีวิตมันลำบากอะไร โดยรวมก็สามารถที่จะอยู่ในชั้นเรียนแล้วก็ทำอะไรร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ผลการเรียนก็โอเคนะคะ ก็ดี เลย อยู่ในกลุ่มที่แค่คอยจับตาดูเฉยๆนะคะ ถ้ามีอะไรที่ต้องการการ support ก็คุยกับครู เป็นเรื่องๆไป แต่ทีนี้พอมาสักป ห้านะคะ ก็ ช่วง ประมาณป สี่ ป ห้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่กลุ่ม Asperger ชอบมามีปัญหา กันมากนะคะ เพราะว่า ตอนช่วงเล็กๆเนี่ยอนุบาลถึงปสองปสามเนี่ยมันก็จะ ยังไม่ค่อยไม่ค่อย เรียนที่อะไรที่มันยากอะนะ แล้วมันก็ไม่ต้องมีการจับกลุ่มทำรายงาน ไม่ต้องมีปฏิกิริยา สังคมอะไรเท่าไหร่ คือมันไม่ได้มี ใครมาเรียกร้องให้ต้องมีปฏิกิริยาทางสังคมที่ถูกต้อง อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่พอสักประมาณปห้าเนี่ยมันจะเริ่ม เด็กเริ่มโตแล้ว ก็จะเริ่มประสบปัญหากันนะคะ อ่าก็เอาเป็นว่า ก็เริ่มเบื่อโรงเรียนนะคะ มีไปไปหยุดหยุดบ้าง แต่ว่า แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ก็คิดว่าไปบ้างหยุดบ้างก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน แล้วก็จะมีการคุยกับ ครูแล้วก็โคกับทางโรงเรียนอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ นัดคุณหมอคนเดียวกับอาคินั่นแหละ ไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็ได้ทำเทสเดียวกัน แล้วก็ คุณหมอตอนแรกก็ยังวินิจฉัยไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกอะเนอะก็เป็นกลุ่มเทาๆอยู่ แต่ก็แนะนำให้มา counseling กับจิตแพทย์เด็กดูไหมนะคะ ซึ่งเขาก็มีให้เรามา counseling ได้สองอาทิตย์ครั้งฟรีนะคะ คือมาฟรีประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ได้คุยกับจิตแพทย์เด็ก ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลย เพราะว่า Kureha คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการหรืออะไรมาก แต่จะเป็นแนว การเข้าสังคม การอะไร การใช้คำพูด การอะไรพวกเนี้ย ซึ่ง counseling คือช่วยได้มากนะคะ ช่วยให้แบบ ให้ได้ระบายความรู้สึกด้วยเนาะ ช่วยฟัง ช่วยอะไรอย่างนี้ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ถึงจะลด ลดลงมาจาก สองอาทิตย์ครั้งเป็นเดือนละครั้ง แต่เราก็ยังไป ไป counseling อยู่นะคะ แล้ว Kureha ก็ชอบจิตแพทย์คนที่คุยด้วยคนนี้มากด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ย Kureha ก็เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งนะคะ ในคลาสพิเศษที่น่าจะบอกไปแล้วเนอะ แต่ก็มีพัฒนาการดีขึ้นมากนะคะ ดีขึ้นมากจากตอนสมัยที่มีปัญหาปห้าปหกเนี่ย ถือว่าแบบดีมากเลย จนตอนนี้นะคะ ปีหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะออกจากคลาสพิเศษไปอยู่คลาสปกติได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ แล้วก็ว่ากันเป็นวันๆไปนะคะ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากเนอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ มันก็มี มีเป็นละลอกละลอกเนอะ มีแบบ อาการไม่อยู่กระร่องกระรอยบ้าง อาการดีขึ้นบ้างนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นตลอดเวลาเนอะ เอาไว้ ตรงนี้เดี๋ยวไว้ค่อยคุยรายละเอียดทีหลังเนอะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วให้ดูภาพอะไรเนี่ย <laughs> ลืมบอกนะคะ ไม่รู้จะให้ดูอะไรเนอะ <laughs> คิดว่า เอ่อ เป็นการฟังแบบพอดแคสต์ไปแล้วกันเนอะ เผื่อแบบ อืม เผื่อสะสมแบบครบล้านวิวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยหน้าสดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆต้องขอเวลาไปไดเอทลดความอ้วนก่อนไงแล้วค่อยมาได้ <laughs> ก็เป็นว่าวันนี้นะคะ เท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะ แล้วถ้าไม่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ต้นฉบับนิยายเสร็จตาม deadline เมื่อไหร่ ก็จะมาพูดเรื่องออทิสติกคืออะไรกันต่อนะคะ หัวข้ออาจจะดูวิชาการ แต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังเนอะ <laughs> เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ